นักโทษหรือผู้ต้องขังที่ไปรักษาตัวในเรือนจำก็ถือว่าถูกจำคุกเช่นเดียวกันที่เราพูดตั้งแต่ต้นทีนี้ไปดูตรงว่าเหตุ
รักษาตัวที่โรงพยาบาล
ร่างของโรงพยาบาลก็ถือว่าอยู่ในเรือนจำเหมือนกันอยู่ในการต้องบังคับโทษด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้เหตุที่จะไปอยู่ในโรงพยาบาลนั้นมีไหมที่ถ้าพูดเนี่ยแพทยสภากำลังชี้ตรงนี้ว่ามีเหตุไหมเพราะว่าที่อยู่ที่โรงพยาบาลนั่นก็คือถูกจำคุกเหมือนกันแต่ทีนี้เหตุที่จะไปมันต้องด้วยระบบของราชทัณฑ์ไหมถ้ามันไม่ต้องก็ไม่เป็นไรถือว่าจำคุกแล้วแต่การที่พาคนที่ไม่ป่วยหรือป่วยที่ไปอยู่เนี่ยมันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบแล้วคนที่ป่วยทิพย์ก็ต้องรู้ตัวเองว่าตัวเองไม่ได้ป่วยจริงสุดท้ายเรื่องนี้มันจะต้องมีคนรับโทษในข้อหาปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบส่วนตัวผู้ป่วยก็รู้อยู่แล้วเขาเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนที่จริงในภาษากฎหมายมันก็คือร่วมกันกระทำความผิดแต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้เป็นราชการกฎหมายก็เลยใช้คำว่าเป็นผู้สนับสนุนถ้าฟันธงกันให้ตรงประเด็นสุดท้ายเรื่องนี้ผมคิดว่าต้องมีคนที่ต้องโทษหาว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบและถ้าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบท่านนายกทักษิณก็มีโอกาสจะกลายเป็นผู้สนับสนุนเพราะไม่ได้ป่วยจริง
ค่ะ